สวัสดีครับอ่ะพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการรีวิวรถเข้าใหม่นะครับของ Perfectcar วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็น Mitsubishi Mirage นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GLS นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้มีทีเด็ดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม Mitsubishi Mirage นะครับผมเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับผมราคาอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมโปรโมชั่นของทาง Perfectcar ที่จะให้ลูกค้าอีกนะครับผม Mitsubishi Mirage เนี่ยก็คันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าส่วนตัวผม ใช้มิตซูด้วยนะครับผมใช้รุ่นนี้เลยนะครับผมก็คือก็ชอบส่วนตัวนะครับผมและคันนี้ก็คือสีแดงแป๊ดเลยนะครับผมสีสวยงามมากนะครับผมดูจากข้างหน้านะครับผมก็จะมีลูกเล่นนะครับของฝากระโปรงนะครับผมเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับผมกระจังหน้านะครับผมเป็นครอบแบบนี้นะครับผมเป็นสีโครเมียมนะครับผมแล้วก็เป็นสีดำในมุมนี้นะครับผมไฟนะครับผมก็เป็นแบบฮาโลเจนเลยนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ทางด้านล่างก็เป็นไฟ daylight นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้จะต่างกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับตรงนี้บอกกันตรงๆเนาะอ่ะเรามาดูด้านข้างนะครับผมแม็กนะครับเป็นแม็กสีดำนะครับผม ส่วนนี้ขึ้นมาก็จะมีตกแต่งนิดหน่อยนะครับเป็นสีโครเมียมตรงนี้นะครับผมมีกระจกนะครับผมเป็นสีดำเลยนะครับมีไฟมองข้างตรงนี้นะครับผมทำให้เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยทำให้ รถที่ผ่านไปเนี่ยได้เห็นเรานะครับผมเพื่อจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็เปิดประตูดูนิดนึงนะครับผมก่อนจะไปข้างในกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น เบาะนะครับผมสีดำนะครับเบาะผ้าสีดำนะครับผมตัดด้วยด้ายแดงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ รอบคันแทบไม่มีรอยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะครับผมเพราะว่าไมล์คันนี้น้อยมากนะครับเดี๋ยวไปดูภายในนะครับแล้วผมจะบอกว่าไมล์คันนี้เท่าไหร่นะครับผมในราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ยังไม่รวมโปรโมชั่นเนี่ยเราได้ครบหลายๆอย่างแล้วนะครับผม Mitsubishi Mirage นะครับผมเป็นรถที่น่าใช้งานนะครับผมเพราะว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ยอดเยี่ยมนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนี่อย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับผมก็จะมีพบกับที่วางของนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการวางของข้างหลังนะครับผม สามารถเปิดและปิดได้สามารถเอาออกได้และทีเด็ดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ให้ดู เบาะนะครับสามารถพับลงไป พับลงไปแบบนี้นะครับผมทำให้มีพื้นที่กว้างนะครับผมในการใช้สอยนะครับผมถ้าเอาอันนี้ออกนะครับก็คือสามารถวางของได้เยอะมากๆนะครับผมต่อให้เป็นรถคันเล็กนะฮะแต่ว่าก็วางของได้กว้างมากนะครับผมหรือเราจะเอาลงแบบนี้ก็ได้นะครับผมคันนี้ทุกๆอย่างยังมีครบนะครับผมเพราะว่าใหม่มากๆนะครับผมสามารถเปิดฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะเก็บของได้นะครับผมยางอะไหล่นะครับผมบางรุ่นไม่มีแต่ว่ารุ่นนี้มีให้นะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงนะครับผมตรงนี้เครื่องมือแม่แรงก็มีนะครับยางอะไหล่มีให้นะครับผมน่าใช้งานมากๆนะครับคันนี้ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะครับผมแล้วก็เรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้กับลูกค้าอีกนะครับผมผมแนะนำให้เป็นจองมา สองพัน บาทนะครับผมจะลดให้ สองหมื่น บาทนะครับผมจาก สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเราลดเหลือแค่ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเจ้าตัวนี้น่าใช้งานมากจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าภายในนะครับผมเป็นยังไงบ้างน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะเราก็มาถึงข้างในห้องโดยสารของ Mitsubishi Mirage นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GLS นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะทีเด็ดอยู่ข้างในเลยผมบอกให้เลยนะครับผมเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ได้กว้างมากนะครับผมอันนี้พูดตรงๆว่าไม่ได้กว้างมากแต่ถามว่าน่าใช้งานไหมน่าใช้งานมากๆนะครับผมคันนี้นะครับผมคอนโซลหน้ายังสะอาดเอี่ยมนะครับผมมี Airbag นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผมในขณะที่เกิดอุบัติเหตุนะครับมี Airbag มาให้นะครับผมคันนี้ติดจอมาเพิ่มเติมนะครับผมสามารถ เปิด นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังได้นะครับเวลา เวลาถอยหลังเนี่ยครับมีกล้องมองหลังนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันรอโหลดแป๊บนึง เรามากันแบบเรียวๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยตรงนี้นะครับผมอ่ะ นี่มีกล้องมองหลังนะครับผมอันนี้ก็คือติดมาเพิ่มให้นะครับผมนอกจากกล้องมองหลังแล้วนะครับผมหน้าจอเนี่ยก็ ปรับได้นะครับผมมีมีเดียนะครับผมสามารถปรับได้นะครับผมอ่ารับ ยู เอส บี นะครับผมสามารถต่อบลูทูธ อ่ารองรับแผ่นดิสนะครับผมนะฮะก็มีฟังก์ชันครบครันตรงนี้นะครับผมแอร์ปรับได้สี่ระดับนะครับผม ตรงนี้เลยครับผมสามารถปรับได้ถึงสามรูปแบบแอร์ตรงนี้ ครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถปรับได้อิสระนะครับผม มาดูในส่วนของ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยดีไซน์มายอดเยี่ยมเลยนะครับผมก็คือเป็นพวงมาลัยหนังนะครับผมก็คือจะใหม่กว่ารุ่นที่ผมใช้นะครับผมรุ่นที่ผมใช้จะเก่ากว่านี้นะครับผมสามารถ โทรเข้าโทรออกได้นะครับผมจากตรงพวงมาลัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับโหมดนะครับผมได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับผมสามารถควบคุมได้จากพวงมาลัยนะครับผมมีไฟรีไฟตัดหมอกนะครับเปิดปิดไฟทางด้านขวานะครับผมที่ปัดน้ำฝนนะครับทุกๆอย่างยังใหม่เอี่ยมนะครับผมสามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้นะครับตรงนี้นะครับผมราคาแค่ สามแสน กว่าบาทเนี่ยสามารถปรับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ได้แล้วนะครับผมเพื่อที่จะ เวลาแบบไปจอดในที่แคบนะครับผมสามารถปรับตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะจอดได้ดีขึ้นนะครับผม กระจกนะครับเป็นแบบออโต้นะครับผมทางด้านคนขับนะครับเป็นแบบออโต้นะครับผมสามารถล็อกกระจกได้นะครับผมกันเวลาแบบเพื่อนๆมานั่งด้วยนะครับแล้วเราก็ล็อกไว้เดี๋ยวเพื่อนๆเปิดกระจกไปแซวสาวนะครับผมตรงนี้นะครับ เบาะสามารถปรับได้นะครับผมปรับได้ยาวนะครับผมก็คือถนัดแบบไหนก็ปรับแบบนั้นนะครับคันนี้ให้มาค่อนข้างครบนะครับส่วนตัวเนี่ยผมใช้ Mitsubishi Mirage อยู่ด้วยนะครับผมก็คืออัตราการกินน้ำมันเนี่ย ก็คือประหยัดมากๆเพราะว่าผมเนี่ยขับรถเจ้าคันนี้ผมเป็นคนเอามาเองเลยเอามาเองจากที่ เราได้มานะครับผมเดินทางจากจุดนั้นถึงจุดนี้ไฟ ที่ได้มากระพริบแบบนี้เลยครับเรามาดูแบบเรียวๆเลย กระพริบแบบนี้ กระพริบแบบนี้แต่ตอนนั้นมีอยู่ขีดนึงตอนนี้คือไม่มีแล้วนะครับผมและนี่อ่ะสังเกตไหมฮะสังเกตไหมครับไมล์เก้าหกศูนย์สี่วิ่งมาแค่ เก้าพันหกร้อย กับ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับผมข้างในก็ถือว่าใช้งานได้ยอดเยี่ยมอ่ะอันนี้เราพบพับเบาะขึ้นแล้วเราพับเบาะขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมก็นั่งได้ สองสาม คนนะครับ สองสาม คนเพราะว่า Mitsubishi Mirage เนี่ยไม่ใช่เป็นรถใหญ่มากนะครับผมเป็นรถที่กำลังดีนะครับเหมาะกับคนที่อยากได้รถคันแรกนะครับคนที่ใช้งานในกรุงเทพหรือว่าถ้าไปต่างจังหวัดในจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็คือประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ว้าไปที่ห้องเครื่องนะครับว้าไปที่ห้องเครื่องว่าห้องเครื่องเนี่ยยังสภาพเดิมๆอยู่ไหมยังดีอยู่ไหมเดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันครับ โอเคครับก็ถึงห้องเครื่องกันแล้วนะครับผมแดดค่อนข้างจะส่องหน้านิดนึงนะครับผมอ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันครับผมว่าสภาพเจ้าคันนี้เนี่ยว่าไมล์ เก้าพัน กว่าเนี่ยมันสภาพเดิมๆเป็นยังไงนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมๆหมดทุกอย่างแทบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเราเอาเข้ามาก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับห้องเครื่องนะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง GLS นะครับตรงนี้ยังใหม่มากๆนะครับผมนี่เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยกับมันนะครับผมแค่เอามาเช็ดๆนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าจอดไว้อาจจะมีฝุ่นนะครับก็มาเช็ดนะครับผมลายน็อตนะครับผมไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับผมตาปั๊มนะครับรอยปั๊มที่แดงๆยังอยู่อยู่นะครับผมไม่มีการไขอะไรเลยคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆเพราะว่าไมล์ก็น้อยนะครับผมราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยได้ไมล์น้อยขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆน็อตทุกตัว สังเกตได้เลยนะครับว่าไม่มีการขายเกิดขึ้นนะครับผมแบตยังใหม่ๆอยู่ แบตยังใหม่ๆอยู่นะครับ ดูได้เลยนะครับผมยังเงาวับอยู่เลยนะฮะนี่เราเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับผม เนี่ยสีตาปั๊มยังอยู่เลยนะครับผมทุกๆอย่างยังอยู่นะครับผมก็คือใหม่มากๆสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นนะครับผมจอง สองพัน บาทนะครับผมผมลดให้เลยอีก สองหมื่น บาทนะครับผมก็คือราคาตอนนี้เหลือแค่ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเรามีรับประกันหลายๆอย่างนะครับผมรับประกันไปเลยนะครับผมว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรามีสคบนะครับผมคุ้มครองลูกค้าคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสำหรับลูกค้าที่มาติดต่อซื้อรถกับเราเราคุ้มครองลูกค้าครับผมเรามี W Smart นะครับผมช่วยเหลือดูแลลูกค้าในยามคับขันนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราให้ลูกค้าไปแถมด้วยนะครับและยังมีสมุดรับประกันให้กับลูกค้านะครับผมในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็รับประกันไปเลยนะครับผมถึง หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะครับผมโปรโมชั่นคุ้มมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันท้ายคลิปนะครับว่าสรุปแล้วต้องใช้อะไรบ้างออกรถยังไงเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Mitsubishi Mirage นะครับผมรุ่น หนึ่งจุดสอง GLS นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยมากนะครับไมล์ไม่ถึงหมื่นนะครับผมบอกเลยว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารับประกันนะครับผมถ้าเป็นไปเช็คแล้วนะครับไม่ใช่ไมล์แท้เรายินดีซื้อคืนนะครับเรามีส่วนลดให้กับลูกค้านะครับผมจากราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เราเหลือให้ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเกิดว่าลูกค้าจองมา สองพัน บาท เราลดให้อีก สองหมื่น บาทนะครับเรามีของแถมก็คือฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนนะครับฟรีขัดเคลือบสีถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมน้ำมันให้ฟรีนะครับผมบัตรน้ำมันเราให้ฟรีไปเลยนะครับหลังจากที่ลูกค้าออกรถไปนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมหรืออยากดูรถอะไรอยากได้รถแบบไหนคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดรถคันใหม่ๆคันต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันกับรถคันหน้าจะเป็นรถอะไรมารับชมกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ